น้องเป็นครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตามหาขนมจาจานะคะ เพื่อไปต่อ เป็นขนมตัวต่อนะตอนนี้อยู่ที่แมคโครนะคะ เดี๋ยวไปหากันเลยค่ะ
โอ้ถึงกับเหงื่อโซกเลยเหรอ เจอแล้ว
นี่นะคะ
ไหนที่เป็นยังไงลูก
นี่ อย่างนี้เลย
อืม
จ้า
เห็นครับ
จาจา เดี๋ยวผมจะเอาไปต่อนะครับ
ซีซีบิ๊กแฮมฝั่งถนนที่ร็อคเวย์ค่ะ ซีซีบิ๊กแฮมฝั่งถนนที่ร็อคเวย์ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Plan Panthat นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านจาจานะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือบ้านที่ผมได้ต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นแพ็คที่แล้วผมได้ซื้อมานะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะมาทำคลิป ผมก็เลยทำภารกิจหาจาจา นี่นะครับ ก็ได้มาแพ็คหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะดูบ้านแต่ละบ้านนะครับ ว่าจะได้บ้าน เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คืออันที่ผมต่อมาแล้วนะครับ จาจาเนี่ยมันจะเป็นแบบ บ้านนะครับ ข้างในมันก็จะมีตัวต่อบ้านที่เป็นกระดาษนะครับ แล้วก็จะมีขนมเป็นห่อแบบนี้นะครับ เป็นห่อแบบนี้คือจะแบบเก็บไว้ในแบบแยกกันนะครับ จะสะอาดมากนะครับ ก็คือมันจะเป็นขนมแบบข้าวโพดอบกรอบรสบาร์บีคิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเทให้ เป็นข้าวโพดกรอบๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะแบบกรอบๆอร่อยๆนะครับ กินได้เวลาต่อเรื่อยๆนะครับ ส่วน วันนี้ก็คือ ผมก็จะมาทำภารกิจต่อด้วยเช่นกัน เดี๋ยวผมจะเก็บบ้านทุกหลังตรงนี้ลงไปก่อนและผมจะทำบ้านหลังใหม่กันนะครับ ไปดูกันเลย หลังจากผมได้ทำการ หลังจากผมได้ทำภารกิจตามหา บ้านจาจาโฮมมานะครับ นี่ เป็นแพ็คอย่างนี้เลย คืออันนี้ก็เป็น แพ็คนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะได้อะไรแต่ว่าแพ็คนี้ผมก็ไปซื้อมานะครับแล้วก็ได้เป็นบ้านทั้งชุดเลยแต่ว่า รอบก่อนผมเคยได้เป็นเรือนะครับและเรือสวยมากๆเลย ก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะกันก่อนนะครับก่อนที่จะมาต่อ ตัดอย่างนี้เลยนะครับ ผมจะเลือกซองสีขาวก่อนแล้วกันนะครับ เอาอันซองนึง แล้วก็ มาลุ้นกันว่าจะได้บ้านเป็นบ้านอะไรนะครับซองสีขาวก็จะเป็นเมืองสโนว์นะครับ ทุกห่อจะมีบ้านแถม หนึ่งหลังนะครับถ้าซื้อเป็นชิ้นแยกนะครับซื้อที่ บิ๊กซีหรือว่าแบบ ซื้อที่มันเป็นห่อเดียวนะครับก็จะได้บ้านสองหลังเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นผมได้นะครับ เหมือนจะไม่ซ้ำจากอันเก่านะ นี่อุ้ย แล้วก็ หลังจากที่แกะนะครับมันก็จะมีชิปให้แบบนี้นะครับเพื่อต่อง่ายขึ้น อันนี้ผมได้เป็นเหมือนบ้าน อะไรสักอย่างนี่แหละครับสำหรับแบบเหมือนบ้านของ วันที่หิมะตกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอแกะขนมก่อนนะครับ ผมขออนุญาตกินไปด้วยนะครับระหว่างที่ ต่อนะครับเพราะว่าแม่ผมชงน้ำมะนาวมาให้นะครับ นี่ แล้วก็ ผมจะเริ่มต่อเลยนะครับ เปิดมามันก็จะเป็น คูปองนะครับแล้วก็แบบของ บ้านนะครับหรือว่าเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นั่นแหละครับ แล้วก็ส่วนคูปองเนี่ยถ้าเราสะสมครบ10คูปองเราก็จะได้ แผนที่จาจา1ชุดนะครับ เลือกเป็นอะไรก็ได้แล้วเราก็ส่งไป เพื่อรับของนะครับ ก็ ผมสะสมจนครบ10ใบแล้วครับ ตอนนี้ผม มีประมาณ12ใบแล้วแหละครับ เนี่ยเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองส่งไปนะครับ เพราะผมก็อยากได้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม ต่อบ้านกันแบบจริงๆแล้วนะครับ แบบบ้านมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแบบเขาก็จะมีเนื้อเรื่องให้ด้วยนะครับ ก็ ก่อนที่จะมาต่อกันแบบจริงๆจังๆนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูสัก สามห่อนะครับ นี่ โอ้ เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น3ห่อ3สีแล้วกันนะครับ นี่ คือผมแกะไปห่อหนึ่งแล้วนะครับ เป็น สีขาว เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองแกะสีแดงกับสีชมพูนะครับ ว่ามันจะได้เป็นยังไง เวลาตัดก็ระวังหน่อยนะครับ เผื่อมันจะโดนบ้านนะครับ ก็จะ อันนี้ผมไม่เคยได้เลยนะครับ แล้วก็ขนม ผมก็จะวางไว้นะครับ แล้วก็จะมีชิปเหมือนเอาไว้กดนี่แหละครับ เพื่อจะได้ต่อง่ายขึ้นนะครับทำให้แบบ บ้านไม่เปื่อยแล้วก็ สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็อีกห่อหนึ่งนะครับ สีชมพู นี่ อันนี้ผมก็ไม่เคยได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่ามันจะเป็น อะไร นี่นะครับ บ้านมันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อันนี้ก็คือคูปองนะครับ เราจะได้หลังละ1ชิ้นนะครับ หลังละ1ใบ สะสมให้ครบ10ใบเราก็จะได้จาจา1จาจาแผนที่1ชุดนะครับ แล้วก็เราต้องกรอกอะไรลงไป แล้วก็เอาไปส่งที่ตู้นะครับ ก็ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น ที่ผมได้ อันนี้จะเป็น บ้านร้านขนมปังนะครับ ก็ นี้ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับ ก็ได้คูปองเหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้จะเป็น บ้านผืนนาเคียงดินนะครับ ก็ มันจะเป็นแบบผืนนาแล้วก็มีดินด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาต่อกันว่าสีสันมันจะเป็นยังไง เพราะว่าในรูปมันเป็นสีแบบ ฟ้าๆนะครับ ม่วงๆ เดี๋ยว ผมจะ ขอเคลียร์ของแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันเลย ก็ เดี๋ยวผมจะต่อบ้าน3หลังเลยนะครับ ผมรวยมาก อันละ5 บาท <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มต่อที่เป็นบ้านจาจาร้านขนมปังก่อนนะครับ นี่เดี๋ยว จะเก็บ อันนี้ไปก่อน สำหรับที่ผมดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น สำหรับผมนะ อันนี้สวยสุดแล้วนะครับ ใน3อันนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะต่อเลยนะครับ แต่บ้านจาจาเขามีแบบ เยอะมากเลยนะครับ บ้านหลายหลังมากจริงๆก็สวยทุกหลังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบฐานนะครับ เอาไว้ตั้ง เอาไว้เสียบแบบไม้เข้าไปนะ เดี๋ยวผมจะ ลองดู เลขที่มันต้องใส่เข้าไปนะครับ สำหรับผมนะครับ คิดว่าต่อไว้ที่ฐานมันจะง่ายกว่านะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะอยากทำแบบต่อ บ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาไปต่อฐาน เพราะว่ามันจะสะดวกกว่านิดหน่อยนะ แต่ว่าผมชอบแบบต่อที่ฐานเลยนะครับ ก็เราต้องใช้ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ กดลงไปเพื่อให้รูมันเปิด แล้วก็จะได้แบบ เสียบง่าย แล้วก็จะได้ไม้ไม่เปื่อยนะครับ กระดาษไม่เปื่อย ก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับ ก็เพลินดี แต่ถ้าเวลาต่อเราต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าเราเสียบตรงช่องไหนไม่เข้าเนี่ย เราก็ต้องกดลงไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งแบบพยายามกดมันแรงๆไปเดี๋ยว กระดาษมันจะเปื่อยนะครับ แล้วมันก็จะทำให้มันไม่สวย ผมมีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อลงไปที่ฐานเลยนะ ตรง จริงๆแล้วนะครับ เขาจะมีแบบให้แล้วก็ จะมีเลขให้ตามตรงที่ต่ออยู่เนี่ย เราก็ ลองดูเอานะครับ สำหรับผมดูแล้ว แล้วก็ เข้าใจแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบพับนะครับ ต้องพับเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ เสียบเข้าไป ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นเหมือนบ้าน นี่ แล้วก็ มันก็จะมีหลังบ้านนะคะเป็นอันนี้ แล้วก็ต่อไปมันก็จะมีแบบเครื่องประดับต่างๆนะครับ นี่ ผมก็ต้องดูแบบด้วยนะครับเผื่อ ดูเลขมันก็ยากนะครับต้องดูแบบไปด้วย จริงๆรายละเอียดมันก็เยอะนะครับ ก็ต้อง ใจเย็นๆค่อยๆทำนะครับไม่งั้นกระดาษมันจะช้ำจริงๆเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ทำเร็วแบบนี้นะเมื่อก่อนผมกว่าจะได้อันนี้ยากมากเลยนะ แต่ว่าผมต่อมาหลายครั้งแล้ว นี่นะครับนี่คือทุกหลังที่ผมต่อมานะครับ ก็คือมันจะมีหลังที่ซ้ำแล้วผมก็ไม่ได้ต่อเหมือนกันนะครับเพราะว่ายากเหมือนกันนะหลังแล้วเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดเดี๋ยวคลิปต่อไปรอชมแผนที่นะครับ จากการแลกคูปองสะสม10ใบนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปหน้ากันเลย บ๊ายบาย